ขอบคุณท่านประธานครับผมขออนุญาตผมสมชาย ชาญณรงค์กุลครับกรรมาธิการขออนุญาตชี้แจง 2-3 ประเด็นก่อนนะครับประเด็นแรก การขนส่งทางราง โดยส่วนตัวผมเห็นชอบเป็นอย่างยิ่ง เพราะการขนส่งทางรางเป็นการขนส่งที่ต้นทุนต่ำที่สุด เมื่อเทียบกับการขนส่งทางรถยนต์ หรือแม้แต่ทางน้ำ ซึ่งเมื่อเช้าผมเองก็ถามจากคณะกรรมาธิการที่ศึกษาเรื่องการเชื่อมโยงรถไฟไทยลาวจีน ว่าทำไมไม่สามารถทำได้ซึ่งได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะเวลานั้นว่าการกระจายตัวหรือความเข้าถึงการเข้าถึงของทางราง ที่เข้าถึงในประเทศไทยเข้าถึงได้ยากมากและน้อยมาก ผมขออนุญาตทำภาพให้เห็นตรงนี้นะครับ ล้งที่อยู่ในประเทศไทยเอาแค่จังหวัดจันทบุรีจังหวัดเดียวเนี่ย400 กว่าล้งกระจายอยู่ทั่วสวน ทั่วพื้นที่ การรวบรวมผลผลิตจากสวนมาที่ล้งเพื่อคัดเพื่อทำกล่องบรรจุกล่องลงพร้อมส่ง กระจายอยู่เต็มพื้นที่หลากหลายพื้นที่หลากหลายถนนมากเลย มันต้องขนขึ้นรถ10 ล้อก่อน แล้วก็มาขึ้นที่รางที่สถานีรถไฟ จากสถานีรถไฟถึงจะส่งต่อไปแล้วขนลงจากสถานีรถไฟขนถ่ายกลับเข้าไปยังจุดซื้อเพราะฉะนั้นตลาดหลักของเราคือจีน ดูตลาดจีนที่เซินเจิ้นก็ดีที่กวางโจวก็ดีหรือแม้แต่คุนหมิงเป็นตลาดรวมตลาดอย่างจิงหนาน ที่กวางโจวเนี่ย มันก็เป็นตลาดรวบรวมผลผลิตแล้วถึงกระจายเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเรื่องข้อจำกัดของการขยายตัวระบบรางของประเทศไทยก็ดีหรือปลายทางก็ดีเนี่ย มันยังทำไม่ได้ แต่ที่สิ่งที่ทำได้ ดีที่สุดก็คือพยายามให้เกิดการกระจายตัวของระบบรางเพื่อการเข้าถึงเพื่อการลดต้นทุนเพราะตรงนี้ผมคิดว่าหนึ่งเห็นด้วยนะครับว่าระบบรางต้นทุนต่ำ แต่ขณะนี้เรื่องการจัดการณเวลานี้หรือเงื่อนไขณเวลานี้มันยังไม่เอื้อที่จะสามารถทำอย่างนั้นได้นะครับก็ยังเป็นประเด็นที่เราจึงไม่ได้ค่อยได้เสนอตรงนี้เพราะว่าเมื่อเช้ากรรมาธิการคมนาคมก็เสนอไว้แล้ว ว่าถ้ามีการเชื่อมโยงระหว่างไทยลาวจีนอันนี้เป็นหนทางหนึ่งปัจจุบันเนี่ยการขนส่ง ไม้ นะครับไม่ว่าจันทบุรีหรือจากชุมพรเนี่ยก็จะไปรวมตัวลงที่มุกดาหารออก R3A เข้าจีนทางนู้น นะครับเปอร์เซ็นต์จะมากขึ้นเรื่อยๆกว่าทางเรืออันนี้เป็นประเด็นที่ผมคิดว่า อยากจะเพิ่มเติมเพื่อที่จะให้ท่านขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะครับสันสรีเข้าใจว่าโดยข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนี้แต่ว่าข้อเสนอเราเนี่ยผมเสนอทางออกที่ดีที่ทางหนึ่งนะครับว่าเอาละระบบรางแต่ต้องทำระบบรางให้ดีและสามารถเชื่อมต่อได้ ประเด็นที่สองเรื่องของทุเรียนเพื่อนบ้าน ผมใช้คำว่าเพื่อนบ้านนะครับคงไม่ใช่ที่เดียวละ ทุเรียนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นพืชที่ อยู่ภายใต้ IPPC นะครับข้อกำหนดเรื่องการอารักขาพืชทั้งหลายเนี่ย เรากำหนดเป็นสิ่งต้องห้ามได้ เหมือนกับข้าว ห้ามนำเข้ามาจากต่างประเทศ ลักษณะเป็นข้าวเปลือกพร้อมปลูกนะครับ เพราะมันจะนำมาซึ่งโรคและแมลงแต่ทุเรียนนี่ยังไม่ได้กำหนด จึงผ่านแดนเข้ามาลักษณะซื้อเข้ามาเพื่อการบริโภคได้ แต่หากจะส่งออกอย่างเช่นส่งออกไปจีน ทุเรียนทุกลูกทุกตู้ จะต้องมีใบเขาเรียก GAP กำกับ Good Agricultural Practice กำกับว่าทุเรียนตู้นั้นลูกนั้น มาจากสวนไหน ตรงนี้นะครับเป็นประเด็น ปกติถ้าทุเรียนจากเพื่อนบ้านเข้ามาประเทศไทยแล้วส่งต่อออกเลยไม่ได้ เพราะไม่สามารถมีใบ GAP กำกับไปกับตู้สินค้านั้นได้เพื่อการส่งออก จึงไม่มีโอกาสที่จะทุเรียนจากประเทศต่างประเทศเข้าสู่ประเทศไทยแล้วมาสวม ประเทศไทยออก อันนี้ผมพูดตามข้อเท็จจริงนะครับตามหลักนะครับ ส่วนข้อเท็จจริงจะเป็นยังไง 2-3 วันนี้ข่าวกำลังจะออก ว่ามันมีการทำอะไรบ้าง แต่โดยข้อเท็จจริงแล้วทุเรียนทุกลูกต้องมาจากสวนที่มีที่มาที่ไป มีเจ้าของมีใบ GAP กำกับถึงจะส่งออกไปได้นะครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจว่า จริงๆแล้วเราเอาเข้ามา 3-4 พันตันหรือ 30,000 ตันเนี่ย เราเอาเข้ามาเพื่อการบริโภคในประเทศในบางช่วงที่เราขาดแคลน นะครับนั่นคือขออนุญาตให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อจะเกิดความเข้าใจ อันที่สองที่แตะเรื่องประเด็นท่องเที่ยวที่ผมพูดไปแล้วนะครับว่า นักท่องเที่ยวเราอยากให้เข้ามาทั้งปี เราก็อยากมีทุเรียนให้เลี้ยงนักท่องเที่ยวกินทั้งปี นะครับทำยังไงการกระจายตัวผลผลิตทุเรียนถึงจะให้มากขึ้นอันนี้เป็นทางเลือกที่ทางกรรมาธิการคิดว่าจะเสนอให้กับทางรัฐบาลหาทางตรงนี้ด้วยเพื่อที่จะ หา supply เข้าสู่ตลาดตามที่เราเสนอได้ให้ได้มากที่สุดที่มากได้ขออนุญาตชี้แจงเพิ่มเติมครับท่านประธานครับ